สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อแนะนำตัวสวัสดีครับเก่งนรินทร์ครับ
น้ำปิงนภัสกรครับ
เฟิร์สวันมานากรครับ
เติ้ลมัติมันครับ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อโอเควันนี้ก็มาร่วมงานครบรอบ 60 ปีเดลินิวส์ครับก็แบบ happy มากครับมีความสุขมากแล้วก็ขอบคุณเดลินิวส์ที่ชวนพวกเราเป็นตัวแทนมาจากบ้านดูมันดิ มางานครบรอบ
เฟิร์สวันนะครับ
ครับผมก็ดีใจมากๆครับผมที่ทาง งานครบรอบ 60 ปีของเดลินิวส์ชวนพวกผมมานะครับ
ครับน้ำปิงก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่พวกเราทั้ง 4 คนได้มาร่วมงานในครั้งนี้ครับเพราะว่าเป็นอีกงานใหญ่ของ Daily News เนาะครบรอบ 60 ปีแล้วเราก็ได้มาเจอพี่ๆสื่อแล้วก็มาเจอหลายๆคนที่โอ้โหถือว่าเราได้รับเกียรติมากๆเลยที่ได้มาอยู่แถวนี้ก็ดีใจกับ Daily News มากๆเลยครับ
ครับเก่งก็ดีใจมากๆครับเป็นปีแรกที่เก่งได้มาร่วมงานครบรอบของเดลินิวส์นะครับก็เก่งก็โตมากับเดลินิวส์ตั้งแต่เด็กๆเลยก็รู้สึกภูมิใจที่วันหนึ่งเราได้มาร่วมงานนี้ครับก็แล้วก็ดีใจที่ได้ออกมาร้องเพลงกับเพื่อนๆด้วยครับ
อวยพรให้ อวยพรให้ Daily News
ทุกคนเลยเหรอ ครับก็ขออวยพรให้เดลินิวส์นะครับ มีความสุขมากๆนะครับผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาเยอะๆนะครับอยู่คู่กับคนไทยไปนานๆครับก็เก่งก็จะเป็นกำลังใจให้แล้วก็ติดตามเดลินิวส์ต่อไปครับ
ครับน้ำปิงนะครับก็ ขอให้ Daily News นะครับยังอยู่คู่กับคนไทยไปอีกนานๆเลยนะครับเป็นร้อยเป็นพันปีนะครับเชื่อว่าสังคมไทยเราก็ยังต้องการนะครับคอนเทนต์ดีๆจาก Daily News อยู่อีกเยอะนะครับแล้วก็ ทุกวันนี้เราก็ยังเสพข่าวเสพสื่ออยู่ทุกวันเพราะฉะนั้น Daily News ไม่หายไปแน่นอนแล้วเชื่อว่าจะยังอยู่คู่กับคนไทยไปอีกนานมากเลยครับ
ครับผมส่วนผมก็ ขอให้พี่ๆสุขภาพแข็งแรงนะครับผมก็ แล้วก็ขอให้ อยู่คู่กับคนไทยเป็นนานๆเลยนะครับผม
อ่า
ก็ขอให้
อ๋อดัง
พูดดังๆอ๋อพูดดังๆอวยพร ครับก็ขอให้พี่ๆสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่คู่กับพวกเราอยู่คู่กับคนไทยเป็นนานๆนะครับ
อ๋อเขาบอกว่าน่าจะต้องพูดดังขึ้น
อ่า
อ๋อ
โอ้ยต้องคนนี้เลยล่าสุดเพิ่งออก
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องพลอย
ผลงานไป
อ๋อโอเคครับผมครับผมของผมก็มี
ชมพูค่ะ สวัสดีค่ะ น้องพลอยค่ะเรามาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าเนาะ
เป็นเพลง OST ครับผมประกอบซีรีส์เรื่องคุณได้ไปต่อนะครับผมชื่อเพลงว่าเริ่มใหม่อีกครั้งครับผมไปฟังได้ทาง
เพราะว่าวันนี้ได้มาแบบว่ามอบความสุขเสียงเพลงเพราะๆให้ทุกคนได้ฟังกัน รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงาน
YouTube DMD Music นะครับผมแล้วก็เอ้ยจริงๆมันมีเพิ่งวันนี้เพิ่งลง
60 ปี Daily News ในวันนี้คะ
โอ้รู้สึก
เพิ่งลงทุก
หลายช่องทาง
ดีใจแล้วก็
แพลตฟอร์ม
ใช่ครับแต่ว่า
ใช่ครับ
ขอบคุณทาง Daily News มากๆเลยค่ะที่
ผมก็จำไม่ได้ว่ามีที่ไหนบ้างครับฝากด้วยครับ
นึกถึงหนูด้วย หนูก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานนี้ แล้วก็อยากจะขออวยพร
ก็ดีใจมากๆครับผมที่
Daily News ด้วยค่ะก็ขอให้
ค่ะ
มันเหมือนเป็นแบบว่า
ปีนี้เป็นปีที่ปังๆของ
ความแบบเป็นก้าวหนึ่งของความฝันของผมเลยครับ
Daily News แล้วก็ขอบคุณที่ นึกถึงหนูตลอดด้วยค่ะ
โอ้น่ารักมากเลย อันนี้พี่แอบถามได้ไหมว่าผมสีชมพูของหนูนี่คือทำมาอยู่แล้วหรือ
ค่ะ
อ๋อผมใช่ครับผมได้อ่านอยู่ครับผม
เปล่าคะ เป็นสีนี้อยู่แล้ว
ให้มันสมชื่อพลอยชมพู
ก็ขอบคุณมากๆเลยครับผมที่แบบว่า
แล้วก็เป็นสีของ Daily News ด้วยวันนี้
เข้ามาแบบว่าคอมเมนต์แบบดีใจ
ใช่ ค่ะ
ดีเลย
กับผมชมผมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบ
เข้ากับธีม
สุดๆเลยนะคะอ่ะสุดท้ายนี้ค่ะ
มันมีค่าสำหรับผมมาก
ให้น้องพลอยชมพูฝากผลงานไว้หน่อยดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ ก็อย่างสองเพลงที่ร้องไปในวันนี้ก็เป็นซิงเกิลใหม่ของชมพูทั้งสองเพลงเลยเพลงแรกก็คือเพลง Line Item ซึ่งปล่อยมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว
ฟังเพลงแล้วครับก็คือพอมากอันนี้ก็คือเวลาเปิดแบบว่าสตรีมมิ่งขึ้นมาเปิด YouTube ขึ้นมาไงครับก็คือขึ้นหน้าแรกอันแรกเลยครับขึ้นอันแรก
แล้วก็
เลยก็คือฟัง
เพลง Timeline featuring Proxy ที่เพิ่งร้องไปตะกี้นี้ก็
ทุกวัน ฟังทุกเวลาก่อนนอนก็ฟังตื่นนอนก็ฟังครับ
ค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ปีนี้ก็สัญญาว่าจะกลับมาแบบเต็มที่เลยปล่อยเพลงรัวๆเลยค่ะ
โอ้อันนี้นับไม่ได้อันนี้พูดจริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้โกหกอันนี้พูดจริงฟังหลายรอบมากครับ
ได้เลยค่ะรอติดตามผลงานของน้องพลอยชมพูได้เลยนะคะช่องทางไหนบ้างคะน้องพลอยชม
อะไรนะ ไม่ได้โดนบังคับถามน้องได้ครับเพราะว่าน้องดูโทรศัพท์อยู่แล้วก็เห็นไหมขึ้นหน้าแรกใช่ไหมครับ
ทุกช่องทางเลยค่ะ
ๆครับ
ค่ะ
Facebook IG
จริงครับ
TikTok
ฟังพอครับพอมากครับเพลงนี้ขอฝาก
ได้หมดทุกอย่างเลย search พลอยชมพูก็
เจอหมดเลย
ผลงานของ
น่าจะ
เนาะ
เราด้วยครับ
เจอค่ะ
อ่ะเผื่อใครแบบว่าไปเต้นชาลง challenge ด้วยกัน
ได้เลย
เจอเลย
ก็ตอนนี้ก็กำลัง
รอกดไลค์รอส่องอยู่
ได้เลยค่ะ
เรียนอะไรหลาย
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องพลอยชมพูค่ะ
ๆอย่างพัฒนาตัวเองครับทั้งด้านการแสดง acting ต่าง ๆแล้วก็รวมไปถึงการร้องเพลงด้วยครับตอนนี้ก็
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โหวันนี้น่ารักมากๆเลยนะคะมาร่วมมอบความสุขให้กับเราบนเวทีแห่งนี้ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะแฟนคลับทุกคนค่ะยังไหวกันอยู่ไหม
พยายาม ทำให้ตัวเอง พัฒนามากขึ้นด้าน skill ต่างๆ แล้วก็อยากฝากให้ทุกคนแบบรอติดตามผลงานในอนาคตของผมและก็ของพวกเราทุกคนด้วยครับ ทุกคนจะได้เห็นผลงานที่ดีจากพวกเราแน่นอน
ถ้ายังไหวขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีอีก2ศิลปินด้วยกันนะคะ ขึ้นมามอบเพลงเพราะๆให้ทุกคนได้ฟังกันในงานวันนี้
อ่า
ก็
นะคะ ยังไงใครที่ถ่ายภาพศิลปินทุกคนหรือว่าภาพบรรยากาศในงาน
Zomvivor สำหรับ Zomvivor นะครับก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการถ่ายทำเนาะ ก็
ติดแฮชแท็กให้เราสักนิดนึงถ้าจะลงในโซเชียลนะคะ
ของพวกเราก็ เดี๋ยวน่าจะมีอีกท
แฮชแท็ก 60ปี Daily News ค่ะแฮชแท็ก
ีน่าจะประมาณ เดือนหน้าครับก็จะมีคิว
Daily News แล้วก็ Daily News ออนไลน์นะคะจะได้เข้าไปดูภาพความประทับใจด้วยกันเนาะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทุกคนมาร่วมเฉลิมฉลองด้วยกันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันครบรอบ
ช่วงนี้ก็จะเป็น เหมือนกับที่ทุกคนบอกว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เวิร์กช็อปฝึกฝน skill แบบเรียนร้องเพลงอะไรแบบเนี้ยครับ ใช่
60 ปี Daily News นะคะ
ก็ Zomvivor ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เราได้แบบพัฒนา
แล้วก็มีกิจกรรมจากบูธต่างๆของเราคิดว่าทุกคนจะ
skill เยอะมากแบบว่า
อิ่มเอมหัวใจ
ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงถ่ายทำอยู่เลยนะครับก็ยังไงฝากส่งกำลังใจให้พวกเราได้ตลอด
มีความสุขกลับบ้านกันไปในวันนี้นะคะและศิลปินวงต่อไปของเรานะคะก็มาเป็นแนวแบบว่า
ใกล้หรือยังก็ต้องบอกว่า แอบใกล้แล้วแต่ก็ไม่ใกล้ขนาดนั้น
วงดนตรีกันบ้างดีกว่าเนาะเปลี่ยนแนวกันสักหน่อยเดี๋ยวไม่ใช่เซ็กเครื่องดนตรีซะโอ้โหเต็มที่ลุกขึ้นมาเต้นอะไรอย่างงี้นะคะคุณพี่มีเต้นไหม
<laughs> น่าจะอีกสักพักหนึ่ง
ถ่ายครับแดด
ใช่ครับ
ไม่มีเนาะโอเค
ร้อนๆก็ต้องถ่ายฮะ
ได้เลยพอไหมคะทุกท่าน
ให้มันสมจริงครับ
สมจริง
ยังนะเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นนะคะยังไงสามารถเข้าไป
อะไรนะครับ ตากแดดไหมสำหรับคิวของเก่ง-น้ำปิงอ่ะยังไม่มีตากแดดครับแต่พี่ๆอะน่าจะไปตากมาแล้ว
ดูทุกช่องทางได้เลยนะคะตอนนี้เราก็มีไลฟ์สดกันด้วยนะคะผ่านทาง
spoil หรือเปล่าเนี่ย spoil วะเนี่ย
ไม่ได้ spoil
www.dailynews.co.th นั่นเองค่ะแล้วก็สามารถติดตามกิจกรรมของ
อะไรนะครับ
Daily News หลังจากนี้ได้เลยตลอดทั้งปีบอกเลยว่ามี
อาจจะโดนแดดไม่ได้หรือเปล่าตัวละครพวกเราก็บอกไม่ได้ไม่รู้
กลัวดำไง
อีกหลายกิจกรรม ให้ทุกคนได้มาร่วม
<laughs> เป็นซอมบี้ติด glam
ใช่ครับ
คือกลัวผิวเสีย
สนุกได้ร่วมติดตามกันนะคะเพราะว่า
กลัวผิวเสีย
ก็เลยอยู่แต่ในร่มอะไรอย่างงี้ก็รอดูนะครับ
ปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่
กลัวผิวเสีย
มากๆสำหรับ 60 ปี Daily News นะคะ และบอกเลยว่าหลังจากหนุ่มๆมอไนนะคะ เดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งศิลปินที่
โอ้ได้เจอครับ
ได้เจอครับ
เจอกันแน่นอนครับตลอดทั้งเดือนเลย
รออยู่ไหนตรงนี้มารอใครกันจ๊ะ ตรงนั้นแหละมารอใครกันเอ่ย
สงกรานต์มีใครเป็นคิวแรกๆบ้างครับ
โอ้
สงกรานต์นี้
ตรงนี้เป็นชาว user หมดเลยเหรอ
เราคิวแรกเลย
เราสองคน
เราสองคนคิวแรกเลยครับก็ถ้าแบบแฟนๆคนไหนยังไม่มีที่ไปไม่ได้กลับบ้านหรือว่ายังไม่มีที่เที่ยวก็
เดี๋ยวรอเจอได้เลยแต่ว่าตอนนี้หนุ่มๆก็มารอ standby ตรงนี้แล้วด้วยนะคะสวัสดีหนุ่มๆทั้งสี่คนด้วย สวัสดีจ้ะ
อยากแบบชวนมาสนุกกับพวกเราครับพวกเราจะพร้อมร้องเพลงเพราะๆให้ทุกคนฟังแล้วก็มาสนุกด้วยกันในวันสงกรานต์ครับ
ครับผม ใช่ครับ
วันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่12ครับผม12อีก2วันครับผม มาเจอกันได้ครับ
สวัสดีชั้นสองด้วยนะคะ
แล้วส่วนพวกเราครับ
มองลงมาเห็นชัดไหมจ๊ะ
ของพวกเราก็เป็นวันที่ 16 ครับ
ชัดเจนเลยนะตรงนั้นวิวดีใช่ละ
ใช่ก็อยากให้ทุกคนไปเจอกันเยอะๆครับไปเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยกัน
เอาเป็นว่านะคะถ้าใครถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ
ใช่ก็ถ้าใครที่รู้สึกว่าปีนี้อยากมาแบบ
ลงในโซเชียลทุกช่องทาง
สนุก แล้วก็อยากมาแบบอยู่กับพวกเราใน moment นี้ด้วยยังไงก็ฝากติดตามได้ไม่ได้
อย่าลืมติดแฮชแท็กให้ด้วยนะ 60 ปี Daily News
มีแค่พวกเราแต่ว่ามีน้องๆพี่ๆดูมันดีอีกหลายคนเลยนะครับที่
Daily News แล้วก็ Daily News ออนไลน์ด้วยนะคะ อยากเข้าไปดู
ใช่ครับ
ไปร่วมงานสงกรานต์ต่างๆนะครับก็เชื่อว่าถ้าใครที่
ภาพความประทับใจเผื่อใครจะแอบถ่ายพิธีกรติดไปบ้าง
ยังไม่ได้กลับบ้านต่างจังหวัดอยู่กรุงเทพก็มาร่วมจอยกับพวกเราได้เลยครับ
ยังไงแท็กพิธีกรมาได้นะคะในวันนี้ทิชา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
_T20 นะคะเผื่อ มีภาพหลุดๆ